สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับวันนี้แอดอยู่ที่ หลักกิโลนะครับหลักกิโลวันนี้มาทำกิจกรรมทั้งวันเลยนะครับวันนี้ยังไม่ได้กลับนะครับตอนนี้ 15 นาฬิกานะครับ เวลานะครับ15 นาฬิกานะครับ 15 นาฬิกา 52 นาทียังไม่ได้กลับนะครับคุณผู้ชมครับอยู่ที่หลักกิโลนะครับวันนี้ก็จะมาสรุปตัวเลขให้คุณผู้ชมได้ชมนะครับ วันนี้นะครับตัวเลขเด็ดๆนะครับเราจะเน้นๆให้คุณผู้ชมได้ชมเนาะว่าตัวเลขไหนบ้างนะครับ เลขที่คุณพี่วีระนะที่ทุกคนรอคอยนะครับที่ทุกคนรอคอยนะครับคุณผู้ชม เลขของคุณวีระเนี่ย ท่าน มาจัดพิธีทำพิธีนะครับก็ แล้วก็แม่นางฟ้าให้เลขนะครับคือเห็นในหลักกิโลเลยนะครับท่านเห็นชัดๆเลยนะครับก็คือตัวเลขเด็ดขออนุญาตส่งนะฮะคุณผู้ชม นะครับนี่ลายมือของคุณวีระเองเขียนให้เลยนะฮะคือคุณวีระเขียนให้นะครับ ขออนุญาตนะครับนะคุณวีระเขียนให้385เลยครับคุณผู้ชม385นะครับแล้วก็ในขณะทำพิธีนะครับก็จะมีตัวเลขที่ขึ้น แก้มด้าน ซ้ายนะครับแก้มด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายของคุณพี่ที่มาจากสำโรงทาบนะครับเป็นตัวเลขนะครับเป็นตัวเลขบางคนก็เห็นตัวเลขนะครับตัวเลขนะตัวเลข763นะครับ763นะครับแต่ว่าคุณผู้ชมอาจจะเห็นตัวอื่นก็ได้นะครับเมื่อกี้นี้ไลฟ์สดอยู่นะครับคุณผู้ชมถ้าติดตามไลฟ์สดก็จะเห็นชัดๆเลย นะครับก็นี่คือตัวเลขประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับตัวเลขนะ763นะครับ763บางคนเห็น7มันแล้วแต่นะคุณผู้ชมนะครับจะบอกกันเดี๋ยวจะหลายตัวเนาะ <laughs> จะบอกกันหลายตัวติดตามชมคลิปนะครับคุณผู้ชมนะเดี๋ยวชมคลิปต่อเลยนะครับคุณผู้ชมนะปล่อยบรรยากาศสาธุครับคุณผู้ชมครับ
ขอบพระคุณครับครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต่อไปก็จะ
ถือว่าก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งขอบคุณทั้งวันเลยนะครับ
ตัวเลขนะครับ
วันนี้ก็หลากหลายหน่วยงานแล้วกันก็ได้สรรมาไปเนาะ
ตัวเลขของคุณวีระนะครับมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ตัวเลขของคุณวีระมาแล้วนะครับ
ก็ค่ำแล้ว ก็อาจจะได้กลับไปก็เดี๋ยวคุณวีระเขียนให้หน่อยนะเขียนเลยเขียนเลย
ตัวเลข
ผิดถูกไม่ว่ากันผมเขียนให้เลยผมสัญญาเขาไว้แล้วเนี่ย เพราะว่าไม่งั้นจะมาลุมตัวกับผมคนเดียวไม่ได้นะครับ นะ
ขอกระดาษ
มันลำบากใจนะครับ เดี๋ยวจะให้คุณละเขียนตัวเลขให้แล้วก็ชี้เป็นทิ้งทวนเนาะฝากบอกบุญนะครับผิดถูกเราไม่ว่ากัน
เอาละครับ
นะครับ อย่าลุมผมว่าแล้วเห็นไหมนะครับอย่าลุมครับใครเห็นแล้วก็ออกไปครับไม่ว่ากัน
ก็คือมันมีที่
เป็นรูปนะครับ
อันนี้มีที่มาที่ไปนะครับคือนี่ครับคือก่อนที่ผมจะเดินทางมาอย่างที่บอกครับก็ในเมื่อทางพี่ชัดชัย
ถ้า
ท่านที่สมุดมาท่านบอกให้ผมโชว์ผมจะโชว์นะครับอันนี้คือทุกคนไปดูเอาแต่ถ้าผมเห็นผมก็จะเป็น 385
385 ครับ
ครับ ครับก็
ก็เดี๋ยวชูเลยชูเลยนะ
ครับ ครับเดี๋ยวให้พี่ใจชูอันนี้คือท่านขึ้นมาเมื่อเช้าก่อนที่ผมจะเดินทางมาทำงานที่นี่ผมก็เลยบอกว่าขอบุญบารมีหน่อยครับครับไม่ใช่ว่าผม
385
มามั่วแต่ว่าก็อยู่ที่ทุกคนเองครับ
ในจอหายไป
ถ้าภาพตัวนี้คือเดี๋ยวเราจะออกไปทางสื่อนะครับในส่วนของสื่อแต่ในตัวเลขที่คุณล่าเห็นเอง
ครับ โอเค ครับ ครับ ครับ385
อ่ะ385
แต่ทุกคนต้องดูกันเองอีกทีหนึ่งครับครับ
385นะครับคุณผู้ชมครับ 385
กันเองนะครับแล้วก็
385 นะครับ 3
385บอกบุญนะครับ ครับคำมั่นสัญญาเพราะผมเราไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
ครับ คุณผู้ชมก็ตามที่เลขที่เห็นนะครับเดี๋ยวดูบรรยากาศเล็กน้อยนะครับคุณผู้ชมนะฮะ
เอาเป็นว่าเอาใครอยากได้ฮะก็เอาไปเนาะคุณผู้ทุกคนก็ขอบคุณหลายๆ
ก็ขอบคุณคุณผู้ชมมากนะครับ 385 นะครับคุณ 3 ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต่อไปก็จะ
เป็นว่าก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งขอบคุณทั้งวันเลยนะครับวันนี้ก็หลากหลายหน่วยงานแล้วกันก็ได้สรรมาไปเนาะ
ตัวเลขนะครับ ตัวเลขของคุณวีระนะครับมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ตัวเลขของคุณวีระมาแล้วนะครับ
ก็ค่ำแล้ว ก็อาจจะได้กลับไปก็เดี๋ยวคุณวีระเขียนให้หน่อยนะเขียนเลยเขียนเลย
ตัวเลข
ผิดถูกไม่ว่ากันผมเขียนให้เลยผมสัญญาเขาไว้แล้วเนี่ย เพราะว่าไม่งั้นจะมาลุมตัวกับผมคนเดียวไม่ได้นะครับ นะ
อ๋อกระดาษ
มันลำบากใจนะครับ เดี๋ยวจะให้คุณละเขียนตัวเลขให้แล้วก็ชี้เป็นทิ้งทวนเนาะฝากบอกบุญนะครับผิดถูกเราไม่ว่ากัน
เอาละครับ
นะครับ อย่าลุมผมว่าแล้วเห็นไหมนะครับอย่าลุมครับใครเห็นแล้วก็ออกไปครับไม่ว่ากัน
ก็คือมันมีที่
เป็นรูปนะครับ
อันนี้มีที่มาที่ไปนะครับคือนี่ครับคือก่อนที่ผมจะเดินทางมาอย่างที่บอกครับก็ในเมื่อทางพี่ชัดชัย
ถ้า
ท่านที่สมุดมาท่านบอกให้ผมโชว์ผมจะโชว์นะครับอันนี้คือทุกคนไปดูเอาแต่ถ้าผมเห็นผมก็จะเป็น385 ครับ
385 ครับ
ครับก็
ก็เดี๋ยวชูเลยชูเลยนะ
ครับ ครับเดี๋ยวให้พี่ใจชูอันนี้คือท่านขึ้นมาเมื่อเช้าก่อนที่ผมจะเดินทางมาทำงานที่นี่ผมก็เลยบอกว่าขอบุญบารมีหน่อยครับครับไม่ใช่ว่าผม
385
มามั่วแต่ว่าก็อยู่ที่ทุกคนเองครับ
ในจอหายไป
ถ้าภาพตัวนี้คือเดี๋ยวเราจะออกไปทางสื่อนะครับในส่วนของสื่อแต่ในตัวเลขที่คุณล่าเห็นเอง
ครับ โอเค ครับ ครับ ครับ385
อ่ะ385
แต่ทุกคนต้องดูกันเองอีกทีหนึ่งครับครับ
385นะครับคุณผู้ชมครับ 385
กันเองนะครับแล้วก็ บอกบุญนะครับ
3
ครับคำมั่นสัญญาเพราะผมเราไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
ครับ คุณผู้ชมก็ ตามที่เลขที่เห็นนะครับเดี๋ยวดูบรรยากาศเล็กน้อยนะครับคุณผู้ชมนะฮะ
เอาเป็นว่าเอาใครอยากได้ฮะก็เอาไปเนาะคุณผู้ทุกคนก็ขอบคุณหลายๆนะครับ
ก็ขอบคุณคุณผู้ชมมากนะครับ 385 นะครับคุณ 3 ไลฟ์สดว่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนักแสดงเลยค่ะ11 คนนะคะ911ค่ะเลขมงคลต่อไปค่ะ
ชื่อเด็กหญิงสุจิตา สมุน
ชื่อนายสุภวิทย์สิริงามครับ
เด็กหญิงพนมขวัญ ใจงามค่ะ เด็กหญิงปิยพร ไหมทองค่ะ
สวัสดีครับ นายภาคภูมิเสนคำสอนครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆเลยนะคะ และลำดับต่อไปนะคะเรียนสำหรับคนที่มีบุญเท่านั้นที่ได้มาเห็นคนที่ไม่มีบุญวันนี้ก็ไม่ได้มาเห็นต่อไปนะคะจำเลขมงคลเอาไว้เลยนะคะ ค่ะ ส่งตัวแทนมามอบส่งตัวแทนมารับรางวัลกับคุณครูกันที่มานะคะ คุณครูกันที่มานี้จะเป็นบริวารนางฟ้าทั้งวันและกลางคืนด้วยค่ะ อยู่ไปอยู่มาก็สวยแล้วไม่อ้วนแล้วค่ะ ใครอยากสวยก็มาเป็นบริวารนางฟ้าอำเภอศรีขอรภูมิเนี่ยนะคะมีชนเผ่า4ชนเผ่านะคะชนเผ่ากุยชนเผ่าลาวชนเผ่าเขมร ลาวเขมร สวยลาวเขมรและอะไรอีกเนาะ ไทย นะคะส่วนชนเผ่าคนจีนนั้น เขาเป็นผู้ที่มาเดินทางมาค้าขายนะคะเดินทางที่มาค้าขายส่วนชนเผ่าเดิมดั้งเดิมมี สวยเขมรลาวไทยนะคะ ถ้าพูดไม่ผิดนะคะ ก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขค่ะ ถ้าใครไปชมงานสืบสานตำนานพันปีงานปราสาทเมืองศรีขอรภูมินะคะจะได้ฟังเรื่องราวของการสร้างปราสาทศรีขอรภูมิอย่างเข้าใจเลยว่าเริ่มเดิมทีนั้นใครเป็นคนสร้างแล้วก็มี พระเจ้าแผ่นดินประเทศลาวมาตีทัพนะคะมาตีทัพ ว่าเคยมาผ่านตรงนี้นะคะ
ทิศฟั นเข้าอย่างเดียวครับตอนนี้
คือถ้าหล่อมากเดี๋ยวไปงำคนขี้เหร่อย่างขุมทรัพย์พญานาคครับ
ค่ะก็ขอขอบ แสดงให้กับพวกเราได้ชมและก็ให้กับนางฟ้าเป็นการรำเพื่อ ถวายก็แล้วกันนะคะหลังแรกเราเรียกว่าบวงสรวงเนาะครั้งนี้เราเรียกว่าวันที่ 16 กันยานะคะใครที่มีโชคมีลาภก็จะได้รับโชคเต็มๆไปกันนะคะ
ก็ให้ท่านขุมทรัพย์พญานาคเขาเข้าไปก็แล้วกันนะฮะ
ลำดับต่อไปจะทำอะไรต่อคะอำเภอขุนหาญนะคะอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ
สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีครับผม
มาเป็นเขยบ้านตรึมนะคะแล้วก็เป็นคนบ้านตรึมไปเรียบร้อยเป็นเมืองขึ้นของตำบลตรึมของเราเรียบร้อยแล้วเมื่อ 20 ปีที่แล้วค่ะ8ก็98อีกแล้วค่ะเลขหลักกิโลอีกแล้วค่ะ 98 99 ก็อย่าลืมนะคะ
ธรรมดา